เติมน้ำมันเต็มถังนะครับ เซตกิโลเป็นศูนย์แล้วนะครับ อันนี้วิ่งมาได้ หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับ ถ่ายคลิปช้าไปนิดนึง มันน้ำมันเต็มถังนะครับ เติมจนหัวใจตัดนะครับ มาดูนะครับว่าน้ำมันเต็มถัง จะวิ่งได้กี่โลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับ
เออหายหมดแล้วมั้งหมดแล้วใหม่แบบ เองดู
กลางคืนมองไม่เห็น ตอนเช้าลืมถ่ายให้ดู ว่าเลขไมล์ไปที่กี่โลแล้วตอนกลางคืนมองไม่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายใหม่ครับ ตอนนี้เดินทางกลับบ้านนะครับ วันที่สองครับ ใช้รถไปสองวันแล้วครับ น้ำมันเต็มถัง ตอนนี้หมดไปขีดนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็คร่าวๆ เกือบสี่ร้อยโลแล้วครับ ขีดเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูอีกทีครับ
อีกสี่ร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังถนนต้าหลาง
อัปเดตนะครับ วันที่สามนะครับ วันนี้เติมน้ำมัน ไปเต็มถัง วิ่งไปสามวันนะครับ วันนี้ เช้าวันนี้ก็วิ่ง จากกรุงเทพมาพัทยานะครับ ตอนนี้ระยะทางใช้ไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลแล้วนะครับ น้ำมันก็ลงไปอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ลงมายังไม่ถึงครึ่งถังครับ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลแล้วครับ ครึ่งถังก็น่าจะได้ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย กว่าโลนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ ว่าทั้งหมด จะได้สักกี่กิโลนะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปวิ่งงานกันต่อแล้วครับ ตอนนี้ก็เย็นวันที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบครึ่งถังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ถึงหมดไม่ถึงครึ่งถังดีนะครับอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับ เตรียมตัวจะกลับจากชลบุรีนะครับตอนนี้ สี่โมงครึ่งนะครับตอนนี้เวลานี้นะครับ กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับจากชลบุรีนะครับระยะทางตอนนี้ ห้าเจ็ดสองนะครับ จุดหกนะครับ เดี๋ยวไปติดตามต่อนะครับว่าจะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รถไปด้วยตอนนี้อัน
อีกสี่ร้อยเมตร กลับรถ
แล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงขีดสุดท้ายแล้วนะครับ ระยะทางที่ทำไปได้ก็แปดร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับ เหลือหนึ่งขีดสุดท้ายครับไปลุ้นกันครับ ว่าจะได้อีกกี่กิโลนะครับ กำลังเดินทางกลับบ้านครับ ชลบุรีไป หาดไทยราชมินบุรีนะครับ ยาวไปครับ จุดไฟแดงอีกแล้วนะครับ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
อ่ะมาต่อนะครับ วันนี้นะครับ อัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะครับ น้ำมันเหลือประมาณ เกือบเกือบลงมา ขีดล่างแล้วนะครับ เก้าร้อยสี่สิบโลนะครับ เดี๋ยวไปต่อครับ นี่ครับ ตอนนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ น้ำมันยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้วิ่งเข้าในเมืองด้วยนะครับ พารากอนครับ ยาวไหมครับ แล้วแล้วก็ครบเลขจำนวนนะครับ หนึ่งพันกิโลนะครับ ไฟ น้ำมันขึ้นพอดีเลยนะครับ แต่ว่าก็จะไปได้อีก หลายกิโลอยู่นะครับ ก่อนจะไปเติมน้ำมันเดี๋ยวจะสรุปอีกทีนะครับ ว่าได้อีกกี่กิโลนะครับ อันนี้หนึ่งพันกิโลไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็เวลาเที่ยงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ อยู่แถวพญาไทนะครับ กำลังจะเข้าพารากอนนะครับ ส่งของลูกค้าก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปกันนะครับ